เนาะสวัสดีครับวันนี้มาเอาน้ำครับเนาะ มันมีคนไปเอาน้ำครับเนาะ น้ำมากิน นะครับเนาะมาเอาน้ำครับ ผมมีน้ำ มีคนบอกน้ำครับผม ครับครับสอบใส่ สอบคนนี้ นะครับ มาครับมาช่วยกัน ช่วยกันไกลอยู่ไกล วันนี้เอาน้ำจัก ให้ซ้ำนั่นนั่นวะครับ คนเล็กคนใหญ่ ครับเนาะ เอาคนเล็กหลายเพราะว่า ไว้ ครับเนาะเป็นของของ น้อย มามาใส่กันอยู่ไกลอยู่ไกล ว่า ไม่ตามไม่ตามโลดไม่ว่าเรา ว่าที่บ้านมันคงเฮ็ดแบบนี้ ครับเนาะฝากไว้น้ำเนี่ย อยากมาเอาก็อยากมาเอาได้ครับเนาะ มาช่วยกันเลย อ่า ครับเนาะ นี่อีกสอบหนึงครับ หนึ่งสอบหนึง อ่าครับได้แล้ว อ่า เอา ลืมไปครับ ใส่ฟ้าก่อน น้ำมันก็บ่มีขี้ เออ ได้ครับได้สามสอบครับวันนี้ สามสอบก็เต็มไปได้ ถ้าเห็นไปได้เยอะ ไม่ว่ากันนะครับ บ่ได้ ทายยาวมากมายครับวันนี้ก็มันเบิดแล้วเนาะ คนไปเอาน้ำมากินครับ อ่าครับเนาะ นี่ละ บ้านเขาก็มีความใจ นะคน อยู่บ้าน ต่างมีน้ำใจ อ่า เอาไปล้างอยู่นี่ที่ตรง เออนะที่กลับมาล้างรถนะว่า เนาะรถเพื่อน ที่สิถ่ายคลิปต่ออีกเนาะ อ่าแต่ว่านี่ครับ มันจะเปื้อน ครับเนาะ ครับเนาะคลิปนี้ขอฝากกดติดตามกำลังใจผมนะเนาะวันนี้ก็ ให้หลายๆวันนี้ก็ อ่ะวันนี้ก็ ขอบคุณหลายๆครับเนาะ นี่ก็สนับสนุน ที่กดติดตามให้ ตลอดกันเนาะ ลองฟังกัน อ่านี่แหละครับเนาะ พอเนาะ อ่ะตอนนี้ครับเนาะ เรียบร้อยแล้วไปเข้าต้องถ่ายคลิปมาด้วยครับเนาะ คนละถ่ายเนาะของน้ำครับเนาะ ไปเข้า